โปรตีนคือสิ่งที่สำคัญ ผมเชื่อว่าข้อนี้ทุกคนทราบกันดี ซึ่งปัจจุบันมีทางเลือกในการบริโภคโปรตีนมากขึ้น ก็เพราะว่าโปรตีนนอกจากจะหาได้จากเนื้อสัตว์และก็ในนมแล้ว ยังหาได้มากมายจากพืช ซึ่งปัจจุบันถือว่าโปรตีนจากพืช เป็นที่นิยมกันในหมู่คนรักสุขภาพ แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อเสียจากโปรตีนจากสัตว์และนมวัวมาให้ทุกคนได้ทราบกัน ข้อที่หนึ่ง โปรตีนจากนมวัวเนี่ยเป็นต้นเหตุของอาการภูมิแพ้ และก็อาการอักเสบ ใครที่มีอาการภูมิแพ้หรือผื่นแพ้ แนะนำให้ลองงดนมวัวดูก่อนนะครับ เพราะว่าในนมวัวเนี่ยจะมีโปรตีนในชนิดที่ร่างกายย่อยยากมากๆ และเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ ข้อที่สอง โปรตีนจากสัตว์หรือนมวัวจะมีไขมันอิ่มตัวสูง ข้อที่สาม โปรตีนจากสัตว์หรือนมวัวจะทำให้ไตของเราเนี่ยทำงานหนัก เพราะว่าโปรตีนที่มาจากสัตว์หรือนมวัวเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นกรดมากขึ้น ไตทำหน้าที่ขับกรดส่วนเกินออกจากร่างกาย ถ้าเรากินเนื้อสัตว์เยอะ กรดก็จะเยอะ และก็จะทำให้ไตทำงานหนักขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่สี่ โปรตีนที่ได้จากสัตว์หรือนมวัวจะทำให้กระดูกบางหรือกระดูกพรุนมากขึ้น ความเชื่อของเราที่ถูกปลูกฝังกันมาก็คือ กินนมวัวเยอะๆ เพื่อที่จะได้แคลเซียมเยอะๆ